เมื่อเราเข้ามาในแบบครับ โอ้โหเฮ้ยทำไมชื่อเรามันเป็นอย่างนี้ล่ะ ของเราชื่อสกายมอนไม่ใช่หรอ นี่มัน อากูมอน อาจจะแวบอ๋อ นอนนี่เอง <laughs> มาครับคือระบบเกมเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นนี่อากูมอนเดินตามเป็นไง เป็นสิ่งที่ใครเฝ้ารออยู่ป่ะสำหรับ Roblox ทำ map แบบนี้นะฮะสำหรับดิจิมอนนะฮะ ซึ่งผมก็มาลองจุ่มสักแป๊บหนึ่งแล้ว ตัวละครผมก็เลเวล7แล้ว มันทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ยังคงเป็น beta อยู่นะสำหรับ map นี้นะครับ นี่ในกระเป๋าเรา มี item ด้วย อันนี้อะไรอะยาหม่องเหรอ <laughs> ไม่ใช่ดิจิมอนโอเค อันนี้ก็จะเป็น status ของ ตัวละครอากูมอนเรานะฮะ นี่พลังชีวิตปึ๊บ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 โอ้ส่วนอันนี้ดัชนีน่าจะเป็นตัวละครที่แบบว่าถ้าเราได้เลี้ยงตัวนั้นก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมอย่างเช่นอากูมอนนี้เราก็ได้เลี้ยงแล้วแม่งมาตั้งแต่แรกเลย <laughs> แล้วก็มี teleport ไปด้วยครับ โอ้โหมี ตั้งแต่เลเวล1ยันเลเวล50นะ ที่จะสามารถเล่นได้ตอนนี้นะ เฮ้ย ทำไมนายมีเกรมอนล่ะ ยา อากูมอนไปกันต่อ เฮ้ย โจมตี นี่ ปล่อยไฟได้ปะ ปล่อยไฟดิ ตีโอ้เก่งมากอ๋อนี่อากูมอน สีชาโค เฮ้ยนี่มันผู้เฒ่าจิจิมอนปะ นี่ไง จิจิมอน มีอ๋อเป็น quest เหรอ หมู่บ้านแห่งจุดเริ่มต้นเลเวล1บวก อะไรอ่ะ เฮ้ย เรา warp มาที่ไหน โอเคต้องเดินไปข้างหน้าสินะ โอ้โห นี่มัน เมืองลับแล มันเมืองเลโก้เปล่า โอ้โหมีแต่ตัวแบบ โอ้โห อลังการ ดูดิ ทางตรงนี้ล่ะ เฮ้ยโอ้โห วอลการูลูมอน เฮ้ยทางตรงนี้เวล30บวกไปได้ปะ ไม่ได้ต้องเลเวล30ขึ้นไปถึงจะ warp ได้เฮ้ย มาไงอะ ได้ปะวะ อุ้ยเวล20ตีดิ เอาเลยลูก ช่วยกันตีพวกเรา เอ้ยตายแล้วเว้ย อุ้ยเวล24ตึงปะวะ เฮ้ย ตายเลย <laughs> ไข่อะไรอะ ได้ปะ เฮ้ยเหมือนจะได้ไข่มา แต่เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นการส่งไข่ปะ ที่เรามีอยู่ เนี่ย ใช่ปะ แล้วก็ไปสุ่มเหรอ ดูดิ เราฝั่งไหนดีวะ อันนี้มีปะเรามีไข่อันนี้ปะ กดไปแล้วปึ๊บ อยู่ในไหนวะ อุ้ย นี่เปล่า นี่คือตัวที่เราสามารถเอาออกมาได้ เราทำการฟักไข่ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวดิกาบูมอนดิ ทำไงอะ โอ้โหทำไมเป็นสีดำอะ นี่ฮะ นี่คือคลังเก็บของเหรอ เราก็สามารถที่จะ เลือก เฮ้ย นี่ไง ผมทำเป็นแล้ว นี่ไง โอ้โห ผมเปลี่ยนตัวเป็นแล้วครับ กาบูมอนของเรา <laughs> เท่เลย โอ้โหเลเวล1นะ ต้องไปเก็บใหม่ โอเค เข้าใจละ อันนี้อะไร จะเปลี่ยนเหรอ ต้อง อ๋อ เปลี่ยนร่างป่ะตรงนี้ เปลี่ยนร่างป่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาอากูมอนมาก่อนดิ พี่หลบหน่อยดิ เออ เปลี่ยนร่างป่ะอันนี้ สามารถเลือกได้เลยป่ะ เกรมอน หรือว่าเป็นตัวไฟ ตัวขี้ก็ได้ เอ้ย เป็นเกรมอนไหมล่ะ เปลี่ยนได้เลยป่ะครับ อ๋อ มันใช้แค่เลเวล15 แล้วก็อะไรไม่รู้บิดนะฮะ เราก็จะ Evolution เลย ฮึบ เปลี่ยนร่าง นี่ยังไงเล่า <laughs> เกรมอน อุ้ยเล่นเป็นเว้ย จะถ่ายรูปไปอยู่ตรงข้ามสิ เฮ้ย <laughs> นั่นมันเพื่อนของฉันนี่นะ ฉันต้องถามหาเพื่อนซะแล้ว เหล่าเด็กที่ถูกเลือกเหมือนกัน เขาอยู่ไหนนะ หรือว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นี่ไงเพื่อนของเรา อุ้ย ฉันมาแล้วยังไงเล่า ไหนลองตีดิ ว่ามันจะอัพจาก 30 ไปอีกได้ปะเอ้ย 31 แล้ว โอเคครับสำหรับแมปนี้ครับดิจิมอนเป็นไงกันบ้างฮะ น่าสนใจนะ ถ้าเล่นยาวๆครับ มีการฟาร์มเกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็ เอาปั้นตัวอื่นได้ด้วยนะฮะสำหรับดิจิมอนหลากหลาย ที่คุณอยากเลือกสรรนะฮะเฮ้ย นี่เพื่อนเราเหมือนกันนี่นะ สุดยอดไปเลยเพื่อน ถ่ายรูปหน่อย แชะเอาละฮะ เจอกันใหม่ฮะ สำหรับแบบนี้ครับ อาริงาโต